8 ประโยชน์จากฟักแม้วหรือมะระหวานอร่อย ช่วยลดน้ำหนัก จะทานแกงจืดเมื่อไร ใครๆก็เรียกหาแต่แกงจืดผักกาดขาว แกงจืดฟัก แต่ขอบอกว่าถ้าใครได้เคยลองทานแกงจืดฟักแม้วหรือมะระหวานแล้วก็แค่คำเดียวก็ติดใจแน่นอน เพราะเป็นพืชตระกูลฟักที่มีความหวาน กรอบ อร่อย และราคาไม่แพงมาก นอกจากทำแกงจืดอร่อยแล้ว ยังเอามาผัดและทำได้อีกสารพัดเมนูเลยล่ะ ฟักแม้ว หรือมะระหวาน ไม่ได้มีดีแค่อร่อย แต่ยังเต็มไปด้วยประโยชน์มากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้ 8 ประโยชน์จากฟักแม้ว หรือมะระหวาน 1. แหล่งอาหารชั้นดีของคนที่กำลังควบคุมน้ำหนัก เพราะฟักแม้ว 100 กรัม ให้พลังงานเพียง 13 กิโลแคลอรี่เท่านั้น และยังมีเส้นใยอาหารที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายอีกด้วย 2. เป็นผักที่มีรสชาติจืด หวานกรอบเล็กน้อยโดยธรรมชาติ ทำให้เหมาะกับทุกเพศ ทุกวัย 3. มีฟอสฟอรัสที่ช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในร่างกาย 4. น้ำต้มฟักแม้ว หรือน้ำต้มมะระหวาน ช่วยลดความดันโลหิต และสลายนิ่วในไตได้ 5. ช่วยบำรุงหัวใจ และหลอดเลือดให้แข็งแรง 6. มีวิตามินซีที่ช่วยลดอาการเลือดออกตามไรฟัน 7. มีโฟเลตสูง เหมาะกับหญิงมีครรภ์ทานเพื่อบำรุง และช่วยเรื่องพัฒนาการของลูกน้อยตั้งแต่ในครรภ์ 8. มีแคลเซียม ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน เคล็ดลับในการปรุงฟักแม้ว หรือมะระหวาน คือการปอกเปลือกและล้างยางออกให้หมด ก่อนนำไปปรุงให้สุกโดยผ่านความร้อนอย่างรวดเร็ว อย่าให้สุกเละจนเกินไป เพราะยิ่งต้ม ยิ่งผัดนาน ก็จะยิ่งเสียรสชาติ และสูญเสียคุณค่าทางสารอาหารค่ะ ขอบคุณข้อมูลบางส่วนจาก p r e a .com ภาพประกอบจาก iStark Fato